โอ้ยพระอาทิตย์จะรับเหลี่ยมเขาแล้วป๊าป๊า ใช่ใช่ใช่ข้างบนมีศาล
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะตัวเมืองน่านพลาดไม่ได้คือถนนคนเดินมากี่ครั้งก็จะต้องให้มันตรงกับถนนคนเดินนะครับดู ตรงนี้ไปโซนเสื้อผ้าเรื่องเรื่องเราจะมาหาอะไรกินกันที่นี่เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้าง นะครับ
ตึกเมื่อกี้
หมูปิ้งให้ทับกิน
ข้าวเหนียวมีไหมคะ
อ๋อมาพอดีเลย
เออเอากี่ถุงพี่
เอาสองถุงครับ
เอาไหม
นี่อะไรอะครับ อะไรอะครับ
ผัดขนุนอ่อน น้ำขนุนอร่อย
ขนุน
ไม่มีปลาร้า
ได้กินน้ำพริกหนุ่มแล้ว
แล้วพี่ เรือนกาย งามเนื้อคำลำพัน
อืมก็อร่อยดีนะ
อืม
รสไม่เผ็ด
มัน และเป็นไม้
ไม่เผ็ดมาก
อยู่หลัง แดนดงป่า
เนี่ยครับเพื่อนๆ คือ ถนนคนเดินที่น่านเนี่ยเป็นถนนคนเดินที่มากี่ครั้งก็ไม่เบื่อนะ ของกินจริงๆแล้วก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ว่า ความสวยงามแล้วก็ดูเขาจัดนะครับ อันนี้เก็บแล้วนะ ข้างวัดภูมินทร์เลยเห็นไหม จะเป็นลานแบบนี้ แล้วก็มีขันโตกทางนู้นเขาเก็บเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย แล้วก็จะเดิน เดินตามถนนมาเนี่ยครับ เห็นไหมครับ แล้วดูเลยสวยงามมากเลย วัดวาอาราม แต่ที่เนี่ยชอบอย่างตรงที่ว่าถนนคนเดินเขาจะ ไม่ได้เปิดเพลงอะไรแบบดังเลยเขาจะแบบสงบสงบเดินกันสบายๆดีครับ มันสงบดีแล้วก็ ดูสบายใจดี ไม่เจียวจ้าว อืมฮึ เริ่มเก็บแล้วแล้วก็ดูตัวเล็กของเรา อยู่นี่เลยไหม อยู่นี่เลยไหมครับเนี่ย ไปครับ เดี๋ยวกลับลานกางเต็นท์ดีกว่า แล้วก็ จัดที่หลับที่นอนกัน ไปครับ
โอ้ดูบรรยากาศหน้าเต็นท์คืนนี้กัน นี่ป๊าป๊าทำอะไรลูกเนี่ย
นี่ไง ลงอ่าง เด็กติดอ่าง
<laughs>
ครับ
โอ้
สบายเลยนะลูก
แล้วดูบรรยากาศอาบน้ำเขาสิ อย่างสวยเลย อันนี้เป็นเต็นท์ของเรา
นะครับคุณผู้ชม คืนที่สามของเราก็อยู่ที่ ไร่ผาบังตะวันนะ ที่เราเคย มาเมื่อสี่ปีที่แล้ว นะครับ แต่คุณลุงคุณป้าก็ยังจำได้อยู่ บรรยากาศที่นี่ก็ยังเหมือนเดิมนะ มองเห็นวิวตัวเมืองสวยๆ ตอนกลางคืนถ้ามากางเต็นท์ปุ๊บก็จะมองเห็นไฟในตัวเมืองสว่างไสว นี่ก็ไปเดินถนนคนเดินกันมาเรียบร้อยแล้ว กลับมาปุ๊บก็กินที่ถนนคนเดินนั่นแหละ กินอาหารถนนคนเดินเสร็จแล้วก็กลับมาก็อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อย ตอนนี้ตัวเล็กก็หลับเป็นที่เรียบร้อย น้องตูนก็เข้านอนไปแล้ว เราก็มานั่งชมวิวอีกหน่อย ก่อนที่จะเข้านอนนะ คืออากาศตอนนี้ก็สบายๆนะ สบายมาก ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาว อากาศกำลังดี ตอนนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาได้นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่ได้ทำอาหารกันนั่นแหละ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าที่คุยกันไว้ว่าจะเข้าไปในตลาดนะ เขาเรียกกาด กาดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ มันเป็นตลาดเช้า เปิดตั้งแต่ตีสามจนประมาณสามโมงเช้าตลาดวาย ไปซื้อพวกไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มมากินกันอีกรอบนึง แล้วก็หาอาหารอร่อยๆของที่นี่เขากินนะครับ อาจจะซื้อขึ้นมากินบนนี้นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวเช้าเขาจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ สำหรับตอนนี้ก็ชมวิวดาวบนดินไปก่อน ดูครับ โอเคสำหรับคืนนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันพรุ่งนี้เช้า ว่าเราจะไปผจญภัยในเมืองกัน มันจะเป็นยังไงนะ ตลาดเขาจะเป็นยังไง อาจจะถ่ายได้ไม่มาก เพราะเดี๋ยวนี้เขาห้ามเห็นบุคคลที่สามแล้ว แต่เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาให้ชมกัน พอประมาณแล้วกัน สำหรับคืนนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า พอเช้าขึ้นมาก็นี่ครับ ไปไหนกันครับเนี่ย
เดินเที่ยวตัวเมือง
ไปเดินตลาดหาของกินซะมากกว่ามั้ง
เดินเที่ยว
เดินเที่ยวเหรอ โอเค ดูตัวเล็กของเรา ว้าว ไปครับ เช้ามาก็เดี๋ยวไปหาของกินในตลาดแล้วเขาบอกตลาดนี้แต่ไม่รู้ว่าจะวายหรือยังนะพวกจะวายประมาณสามสี่โมง นี่ก็จะสามโมงแล้ว เราก็ออกมาช้านะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าในตลาดมีอะไรให้กินกันบ้าง
แล้วมานั่งกินอะไรกันเนี่ย
ติ่มซำป่ะ
น่ากินมากเลยค่ะน่ารักมากเลย
อ๋อ นี่ไงเห็นไหมครับ เห็นยังของโปรดไม่ใช่เหรอครับ น้องซูเจอร้านติ่มซำแล้ว น่าจะชื่อดังนะคนเยอะ เดี๋ยวเข้าตลาดก่อน เดี๋ยวค่อยออกมา
ฟ้าเอาตัวอะไรมาด้วยเนี่ยมีหูด้วย
กระต่ายน่ารักไหม
<laughs> กระต่ายหรือเอเลี่ยน
กระต่ายหรือเอเลี่ยนครับ
นี่ แคบหมูต้องซื้อถุงแบบนี้
เออ
เดี๋ยวออกมาซื้อ ถุงเท่าไหร่อะคะ
พวงละร้อยค่ะ
พวงละร้อย อันนอไม่วายไม่วาย แต่ก็เกือบหมดหลายอย่าง นั่นไงไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มเห็นนะ
อ่าไปดูนะ
กระปุกเล็กเท่าไหร่กระปุกใหญ่เท่าไหร่คะ
ยี่สิบค่ะปุกใหญ่นะห้าสิบ
อืม
แก้วหกสิบ ไม่อย่างเจ้า
เอาไหม
แล้วนี่อะไรอะข้าวเหนียวปิ้งเหรอ
อันนี้เป็นห่อหมกสมองหมูค่ะลาบก็หมกหมูค่ะ
อ๋อ หมก หมกเหรอ
ร้านอาหารพื้นเมือง
เออมีอะไรกินดีมากน้ำฉ่ำนี่ไงน้ำย้อย
เที่ยวน้ำพริกอะไร
ฮะถูกใจไหม
น้ำย้อยเอา
นี่ไง
เอาน้ำย้อยกุ้ง มันมีน้ำย้อยกุ้ง น้ำย้อยหมู น้ำพริกมะแขว่นด้วยเอาปะ
น้ำย้อยกุ้ง มันจะเป็นแบบวุ้นๆน่ะกินไม่ได้กินไม่เป็นหรอก
เอา ที่มันดำๆหน่อยอ่ะ ยี่สิบ
เกรียมๆจ้า โอ้โห กินแต่น้ำพริกแล้ว
<laughs> ค่ะ
แต่แคบหมูนี่นะ
เนี่ยเหรอครับ จิ้มเลยนะครับ เนี่ยเป็นเสน่ห์ของต้มเลือดหมูก็คือชิ้นมันต้องแบบอย่างเงี้ยใหญ่ๆอย่างเงี้ย
แล้วก็กินกับน้ำจิ้มด้วยนะ
อืม
น้ำซุปเขาหอมแต่รสเขาจะไม่ดังนะ
อืม
ชนแก้ว
อืม อืม ดูห้องดูห้องสวยดี
เขาให้ชนแก้ว
เอาเลยกินดิ
ก็ ก่อนกลับ ยังมากินขนมต่อ เทเลย เทใส่นี่ ใส่อีก ใส่ให้หมดเลย หมดยังใส่อีก ใส่ให้หมดเลย พี่แดง วันนั้นเราไม่ได้สั่งขนมโค เขาบอกขนมโคอร่อย ก็เลยลองสั่ง
อืม
ชิมดิ อร่อยนะ
ไหนเดี๋ยวลองชิมขนมโคหน่อยนะครับ ไหน ทับทับไม่หม่ำก็เดี๋ยวป้าหม่ำโชว์
คล้ายๆอารมณ์ขนมต้มเหมือนกัน
อืม อร่อย
อร่อยฮะ
อืม
ไปเดี๋ยวเรากินเสร็จเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปเก็บเต็นท์กันนะครับ
หลังออกมาจาก ไร่ผาบังตะวันแล้ว เราก็เดินทางต่อนะครับ เดี๋ยวจะไปที่ขุนสถานใช่ไหมน้องตู
ใช่ไปขุนสถานกัน
อ่าไปนอนขุนสถานกันอีกหนึ่งคืนนะครับ
ไปเดินทางกันครับ
หิวข้าว มื้อกลางวันแล้ว นี่ บรรยากาศร้าน โอ้ โหบรรยากาศร้านดีจังเลย โอ้เป็นไง
ร้านน่ารักอ่ะขายอาหารเหนือมีเมนูเยอะมาก
เหรอ
ราคากลางๆไม่ถูกไม่แพง กลางๆอ่ะ
บรรยากาศดีมากเลย
แต่เสียดายงานยังไม่ขึ้นเลยแต่ตอนเราเข้าเราไม่เห็น
เนี่ยเหรอ เหรอ
ใช่ว่าหล่ะนี่มันเส้นที่จะเข้าเมืองน่านเรากลับรถมา
อืม แต่ร้านแบบนี้เขาก็จะมีตลอดทางเลยนะ
อืม
เป็นแบบคาเฟ่เป็นอะไรเงี้ย ก็เลือกทานกันเอาแล้วกันนะ เดี๋ยวมารอชิมกันครับ
อืม อืมอันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้มันมีรสเผ็ด
แล้วก็นี่ อันนี้ลาบเหนือ มากับพร้อมผัก เคียงนะ
อืมอร่อย
เป็นไงบ้างครับ
อร่อย
อืม โอเค
อืม ได้กินลาบเหนือแล้ว
ไง
ลาบเหนือใช้ได้เลย
อืม โอเคไปเดี๋ยวกินกันแล้วจะได้เดินทางต่อ
ครบองค์แล้ว น่ากินมาก
นี่ครบองค์แล้วเหรอ
เหมือนกินขันโตกเลยละครบเลย อืมอันนี้ไส้อั่วสดดูพริกดิ เฮ้ยอร่อย อืมใช้ได้อยู่นะ นี่พักอยู่นี่เพื่อน
ครับหลับอยู่ในรถเหมือนเดิม
ๆอืม อันนี้เป็นอาหาร รสแบบว่าคนพื้นเมืองกินเลยหรือว่าปรับให้เข้ากับคน
เป็น รสชาติคนพื้นเมืองเลยนะแต่มันก็จะแตกต่างตามจังหวัดเพราะว่าเหนือเหนือเหมือนกันแต่
อืม
ครับ
แต่เครื่องเทศอ่ะ
อืม
มันก็จะมันก็จะต่างกันใช่หนักเบา
หนักเบาแล้วแต่
อืม
อย่างน่านเขาอาจจะไม่กินเผ็ดแต่ของหนูจะเป็นสูตรพะเยา
อืม
อ๋อ
น่านเหมือนเหมือนน้ำเงี้ยวอ่ะน้ำเงี้ยวหน้าไอ้แพร่ก็จะเป็นน้ำย้อ
น้ำย้อย
น้ำย้อยอ่ะมันจะน้ำใสเหมือน
อืม
เหมือนก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อืม
ไม่เหมือนกัน ลาบลาบแพร่ก็แต่แพร่ก็จะขึ้นชื่อเรื่องเครื่องเทศ
อืม
ลาบ เหมือนกันบางครั้งกับข้าวก็ รสชาติไม่เหมือนกัน
แต่ถ้าเชียงใหม่มันก็อีกรสหนึ่งเนาะ
ใช่ เชียงใหม่อีกรสหนึ่ง
วิ่งอยู่ดีเข้าไร่เข้านาอีกแล้ว
จี พี เอส พามา
อืม
ไม่รู้เราก็ขับตามมาไม่ทันสังเกตไง พอเข้ามาลึกแล้วก็ เออไม่
ก็ต้องตามนั้นแหละ
ไม่ต้องตามนั้น ไม่รู้ว่าจะทะลุออกได้หรือเปล่าเลยเดี๋ยวลองดู
โอ้ระวังนะ นี่ไงพี่แดนถนนหลัก อืม จะไปได้ไหมเนี่ยฝนตกเนาะ
ดีใจเนี่ย
หลุดเอานะ
ออก ออกมาได้
น่าจะถนนหลักแล้วแหละเนาะ
ใช่ น่าจะ ลดภาระเนี่ย
ใกล้แล้วนะพี่
อ่ะ
ใกล้แล้ว
ใกล้ถึงเหรอ
เปล่า
อะไร
เท้าลูกใกล้จะถึงหน้าแล้วเนี่ย
<laughs> โหหน้าพาดหน้าซะเลยไม่รู้
ใกล้แล้ว
<laughs> เมื่อก่อนยังหดอยู่นู่นเลยตอนนี้โตขายืดมายันนี่แล้ว
อื
สุดยอดจริงครับครับเอ้ย พลาดหน้าไปซะเลยดีกว่าลูก
เอา เอา ป๋าไม่ว่าลูก
ไม่ว่าลูกไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่า ไม่ได้ว่าอะไรลูกไม่ได้ว่าอะไรลูก
ทั้งหมดร้อยสามสิบบาท รวมค่าเข้าค่ากางเต็นท์ ก็อุทยานนี้ค่าเข้าถูกอยู่นะ